นับเป็นเรื่องน่ายินดียิ่งที่เด็กไทยในพื้นที่ห่างไกลที่ประสบปัญหาการพูดอ่านเขียนภาษาไทย จะได้รับโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนา โดยสภากาชาดไทยได้น้อมนำแนวทางพระราชปรารภของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ซึ่งทรงห่วงใยเด็กนักเรียนที่มีปัญหาในการอ่านและเขียนภาษาไทยให้ได้รับความรู้ในการเรียนเขียนอ่าน เพื่อการประกอบวิชาชีพได้ในอนาคต โครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูดอ่านเขียนภาษาไทยของเด็กนักเรียนยังคงดำเนินต่อไปแม้ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ยังไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดลงเมื่อใด ทุกคนต่างต้องปรับตัวและใช้ชีวิตในวิถี New Normal ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องก้าวต่อเพื่อมอบโอกาสให้แก่เด็กๆที่ยังอ่านหนังสือไม่ออกและเขียนไม่ได้ และอีกหนึ่งก้าวที่สำคัญคือการฝึกอบรมวิทยากรต้นแบบเพื่อสอนเสริมการพูดอ่านเขียนภาษาไทย ที่สำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาด สำนักงานยุวกาชาด สำนักงานอาสากาชาด สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ และศูนย์ฝึกอบรมปฐมพยาบาล และสุขภาพอนามัย ร่วมกันสนับสนุนการทำงานให้กับนายกเหล่ากาชาดจังหวัด เพื่อแก้ไขปัญหาเด็กนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ให้ได้รับการพัฒนาทักษะเพิ่มเติมจากในห้องเรียน โดยครูอาสาสมัครสอนเสริม และความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ที่ประกอบด้วย มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา และกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา หรือกสศ ช่วยสนับสนุนอีกทางหนึ่ง นำมาซึ่งการผลิตคู่มือการเรียนการสอนสำหรับครูอาสาสมัครสอนเสริม และครูประจำการ หนึ่งในคู่มือที่ว่านี้คือคู่มือที่ใช้แนวคิดเรื่อง Scaffolding เริ่มต้นจากการนำเจ้าหน้าที่จิตอาสาจากสภากาชาดไทย ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาด สำนักงานยุวกาชาด สำนักงานอาสากาชาด สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ และศูนย์ฝึกอบรมปฐมพยาบาล และสุขภาพอนามัย เข้ารับการฝึกอบรมเพื่อให้สามารถใช้คู่มือ Scaffolding ได้อย่างถูกต้อง จนกลายเป็นวิทยากรต้นแบบที่สามารถสร้างวิทยากรเพื่อถ่ายทอดความรู้และเทคนิคการใช้คู่มือการเรียนการสอนให้แก่ครูอาสาสมัครสอนเสริมในพื้นที่ เพื่อลงพื้นที่สอนเสริมจริงในการแก้ไขปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของเด็กนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย เป็นการขับเคลื่อนโครงการให้บรรลุเป้าหมายได้เป็นอย่างดี เนื่องจากครูอาสาสมัครจะได้เรียนรู้และฝึกทักษะจากวิทยากรที่ผ่านการอบรม เพื่อนำคู่มือนี้ไปช่วยสอนเสริมเด็กนักเรียนในช่วงว่างเว้นจากการเรียนหนังสือ ช่วยให้เด็กๆเหล่านี้ได้พัฒนาการพูดอ่านเขียนภาษาไทย เพื่อให้สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้ยั่งยืนต่อไป
หลักของ scaffolding เนี่ยบอกว่าอย่าเร่งนะคะแล้วก็ให้เป็นไปแบบจากง่ายไปยากจากซับซ้อนน้อยไปซับซ้อนมากพี่จำหลักอันเนี้ยพี่ก็เลยอ๋อโอเคตอนแรกแล้วผ่านแล้ว การอ่านธรรมดามีอักษรอนำยออะไรเงี้ยเขาอ่านได้เขาเข้าใจแต่พอมาเริ่มและหอนำอักษรเดี่ยวต่ำนะคะแล้วก็จะต้องมีตัวสะกดและต้องออกเสียงตามหอหีบเขาเริ่มไม่เข้าใจแต่เขาเขียนได้ พี่ก็เลยต้องค่อยๆยึดหลักที่ scaffolding บอกปรากฏว่าได้ผล เด็กอ่านได้เข้าใจพี่ลองให้ทวนใหม่ครั้งที่สองครั้งที่สองก็ยังเหมือนยังไม่คล่องเพราะลองใหม่อ่านครั้งที่สามครั้งที่สี่แล้วพี่ก็คิดคำมาให้มากกว่าที่ในแบบฝึกแต่เป็นแนวเดียวกันคือหอนำอักษรต่ำเดียวและมีตัวสะกดข้างหลังเขียนมากกว่ามากกว่าแบบฝึก เด็กอ่านได้หมดเด็กอ่อนคือเด็กมีปัญหาถูกไหมคะเด็กที่อ่านไม่ได้คือเด็กมีปัญหาถ้าเราสามารถดึงเข้ามาได้และเด็กปัญหาแต่ละคนไม่เหมือนกัน อย่างบางคนอาจจะพยัญชนะไม่ได้ บางคนแต่งประโยคไม่ได้บางคนไม่รู้จักสระ อย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกันถ้าเรามาสอนรวมกันนะเด็กที่รู้เรื่องในเรื่องที่เรากำลังสอนเด็กอ่อนอยู่เขาก็จะเบื่อ แต่ถ้าเรามาตัวต่อตัวเลยแล้วเราวัดกรองแล้วเราดูรู้แล้วว่าเขาอ่อนเรื่องอะไรเราก็พุ่งไปเรื่องนั้นหนึ่งต่อหนึ่งเหมือนกับที่เมื่อกี้ที่พี่สอนน้องเอสเตอร์เนี่ย พี่ว่าได้ผล ฉะนั้นการสอนหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยได้ผลจริงๆค่ะ
และก้าวต่อไปของการพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่ง คือการต่อยอดของการศึกษาในนักเรียนกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยในประเทศไทย ได้มีโอกาสฝึกเรียนรู้คู่มือ Scaffolding ในภาษาของตนเอง และสื่อความหมายถึงองค์ความรู้ในภาษา หลักวรรณยุกต์ และวัฒนธรรมของไทย เราจะได้เข้าใจร่วมกันว่าการอ่านและเขียนได้ คือสิ่งสำคัญที่จะติดกับเราไปตราบนานเท่านาน